วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ผ่านเจ้าพ่อผาแดงมาแถววังยาวนะฮะ ร้านของฝาก ก่อนถึงสะพานห้วยตอง นะทีมงานเรานะฮะ เสียคอน จุดขายอย่างจี้หนังเตะ ฮะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อเข้าห้องน้ำเสร็จ ห้องน้ำดี บ่ซื้ออย่างเลยเนี่ย
อะไร
แซ่บนะร้านนี้บอก
ขอเงินไปดูค่ายอ้อหน่อย
100 กว่าบาทนึงแต่ระดับเท่าแก่
ขอเงินไปดู
เดี๋ยวเรามากินจีหนังกัน
จีหนังใช่ไหม
จีหนังจีหนัง
เอานี่พระเอกค่ายอ้อด้วยนี่
โอ้บรรยากาศดีตัวละ
โอ้ ท่านผบทรผบทหารเรือครับ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวเขาช่อง มีห้องน้ำมีวิวสวยๆนะครับ จอดได้ถ้าไม่รีบ ระยะทางขับมากันประมาณ 400 กิโลแล้วนะ จากบุรีรัมย์มาประมาณ 400 นะฮะ นี่คณะทัวร์
ยกไปให้ร้านนั่นนะ
เอาหันมา มาถ่ายรูปนี่
เอาท่าไหนเดี๋ยว
โอ้ 18 บวกอย่างเดียวเลยวะ
อย่าพยายามเอาความเก็บกดของเจ้าของ
วิวสวยครับ
อันนี้เป็นตาไปได้หน่อยเล่นได้ดิ
นะครับทีมงาน
ถ่ายรูป ไปนั่งไปนั่งทางนี้นั่งตุ๊กตา
ซัมมากับ คณะ
เยี่ยเยี่ยมา
ไปคน
มาเฮ็ดขึ้นเล็กหน่อยได้ไหม
เอาเดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วผมถ่ายคลิป
มาถ่ายรูปด้วยวิดีโอเลยเด้
ย่อไว้นิดทีละ
ย่อไปเลยเด้อ
อ่ะ
เอาเต็มที่ไม่ได้นะหงายหลัง
เดี๋ยวมา
นำโดยเสียแอร์นะฮะแล้วกอการยางว้า วิดีโอเลยเนี่ยย่าให้ย่ากันอ้วยแห้งหลายพี่น้อง
เอาเฮ็ดท่าไหนบอกเด้อ
เนี่ย
โอ้มีเสียงดังนะ โอ้หงายหลังแข็ง ไปว่าแต่มันสิแข็งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมาท่านมองกล่องหมดทุกคนอยู่
ผู้ชายเป็นคนไหนบ่ แต่ผู้หญิงนี่ติดเหลือง
เอาไหมหนึ่งสองมองกล้องด้วยหนึ่งสอง
เด็กใส่คอนเด็กใส่นกเด็กใส่แหลม เด็กใส่
โอ้นี่ติดปีกไว้
เด็กใส่เอเด็กใส่ยิ้ม
เด็กชายเด็กชายครับ
เอา ผู้หญิงแล้ว ผู้ชายแล้วผู้หญิงด้วยนี่ครับ หัวหน้าทัวร์ครับผู้จัดทริปครับเสียแอร์ลักกอการยาง
ดีครับตรงนี้
อำเภอสตึกครับ
ร้านยาย ยายอะไร ร้านเจ๊
เจ๊ปูลาบอีสาน
ได้ข่าวว่า ยางเสียบเลยเลย
เรื่องกันดอกแง้วดอกน้อยดอกน้อย
นี่นี่มาเถียงกันดอกกันนี่นี่นี่
นะฮะเบรกสะบัดขั้นหลุดยางแฟบแหนบหายนะครับชาร์จละลายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังนะครับแล้วก่อการยาง
มดกัดยางอะไรด้วยก็ไปได้ครับ
มดกัดยางอะไรนะฮะ นี่ครับเฮียยูนะฮะ
เอาล่ะเอาเด็กหญิงนะครับ
เอาด้วยเด็กหญิง ต่อไปเด็กหญิงครับเชิญครับ เบิ่งเจโบร้องเบิ่งดูเล่าใจบ่
มันจะหงายหลังไงว่ามันอ่อนพวกมันไปไง
หายังไงก็หลัง
ยางเนาะมันบ่แม่นเป็นปูนเนาะ
ทัวร์วุ่นวายครับ
โอ้ยตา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 ย
โอ้ ทิมน้ำหนักนะแม่ต้องให้สอนอยู่ว่าเจโบลองสอนเบิ่งกันหน่อยเฮ้ยเลย
ดึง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 
โอ้
เด็กหญิงพินนะคะ
เด็กหญิงพินค่ะ
เจพินนะครับผม
ห้ามหนุ่มมันแกน
อาจารย์โน่ดิอาจารย์โน่
เอโบ พี่โน่อะ
พี่โน่ข้าวในรถอยู่มึง
เดี๋ยวอันนี้มองนี่เพิ่นมีอย่างเด็ดเนี่ย เขาคือเสียงดังนะ
ที่หนังที่หนัง
ไปเช็ดน้ำลายด้วย
กับท่านกงซนเชอร์พี่โน่ฮะ เลิกแสดงหนังแล้ว
เลิกละ
เพราะว่าปอวุนจินหมดตอนแล้วนะครับ อันนี้เขาให้ไล่อยู่อย่างก็จี้หนังบ่ อันนี้คือหนังอย่างคือเนื้ออย่าง
เป็นเนื้อวัวล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเฮ็ดให้มันเป็นยาว
เป็นแผ่นเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขา ปกติโอ้หนังควายนะครับนี่
ๆหนังควายค่ะ
หนังควายอ๋อ เส้นใหญ่ก็หลวงพระบางครับ มาได้นะครับ แวะ ถ่ายรูปเข้าห้องน้ำชมวิว นะ
นะครับมึงเงยหน้าขึ้นแล้วก็ยิ้มสวย
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
ผงชูรสพอบ่
ผมจะลด
นี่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 
แก้ว
หน้าตาดี
นี่ไก่ย่างนะฮะนี่มาแวะได้กินข้าวถ้ามาแบบชิวๆนะ
ทุกอย่างมันต้อง
ไปแล้ว
ถ้าบ่เสียพวกก็บ่เอาเลยเนาะ
อันนี้เป็นเอียง พากันปุ่นท้องบ่ ฮะ มองหน้ากันหมายความว่าแซ่บหรือบ่แซ่บมันเป็นแช่อิ่มเนาะ กับมันแช่อิ่มไหม มันบ่ได้แบบดองเกลือคือบ้านเขาอะ อันนี้เป็นแช่อิ่มเขากำลังฮิตกัน แก้ว มีหลายอย่าง
แล้วก็ผสมเกินเนี่ย
คนบึงกาฬนะครับ
เกินแล้วก็ไม่หวานเกินแล้วก็เนื้อไม่เละ
คนบึงกาฬนะครับ
มีเด้ ใครว่าเป็นลวก มันเปื่อย
อยู่ไหนคือไหนไม่อยู่ไกลเลยครับคนบึงกาฬ
อยู่เพื่อปากครับ
ปากคาด
กับมายังแดงกับมาหาแต่เพื่อนนี่ล่ะ ถ้าสิแบบพี่น้อง
ขนาดว่าพวกกินข้าวกินหน้าก็แม่นั่งเล่นนั่งคุยกันไปว่าม่วงหัวมวน
ปากคาด
กับซื้อไข่ก็ซื้อนี่ก็ไป
เอาอยู่นี่สิไปเบิ่งแค่อ้ออะไรบ่เนี่ย
อยู่บน
ขายมื้อนี้บ่
น้ำหนาวนะ
มื้ออื่นไหม
มื่นบ่
ตำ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 มันบ่แสบต้องขึ้นมาตำสูง
นี่ FC มาได้เลย
ติดตามตลอดอยู่พวกผมก็ได้เบิ่ง
ฮู้จักอยู่ติแค่อ้อ
ฮะ
ฮู้จักอยู่บ่
รู้จักแล้วเนาะผมก็ติดตามตลอดทุกนุ่มโจทุกอย่างผมก็ไปถ่ายรูปคู่กันไปถ่ายเทื่อแล้วไปผมก็ FC เนาะนำไปเบิ่งตลอดเด้
แม่นบ่
ครับ
โอ้เสียงดังเลยเสียงดังอีหลีว่าปานนั่น
ซีนซีนซีน
ให้กว่าแขกต่างประเทศ
สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้อันนี้
ค่าตำ
อันนี้
ยังดำๆหน่อย
อ๋อเป็น FC ดอกว่าติ
อันนี้ก็มาร้านค้าพี่น้องเลยค่ะ
น้องเพิ่น
ค่ะแล้วค่ะมาบัดใดกับแวะเพิ่นบัดนั้นเลยได้เป็นพี่น้องกับเพิ่น
มันเป็น KFC อ๋อ
ซื้อเนื้อไปย่าง
อ๋อย่างยังมื้อแลง
บ่ไปย่างญี่ปุ่น
ก็ได้ละก็ยังมื้อแลงก่อน
ย่างย่างมื้อแลงเอาไปเราเดเสร็จนึงอะอยู่หมู่บ้านแหม่หมู่บ้านอ่ะ
กิโลละจากบาทครับนี่
ถ้าโลนึงก็900
900กิโลละ900ครับผม
อันนี้150 บาทอันนี้
โอ้150ก็ได้หลายอยู่
ใช่ไปอ่านพร้อมสาม
นี่ทุกอย่างครับลาบขมต้มขม ต้มแซ่บกระดูกหมูไก่ย่างเนื้อเปื่อย
ห้าลูก
อ๋อสิบ่กินไข่อิ่มก่อนบ่
ปรากฏว่า
อิหยัง
ของฉันไม่มีคลื่น
มันก็บ่มีคืนละถ่ายไปก่อน
ถ่ายวิดีโอกันมา
นั่นน่ะทำทาใส่หน่อยได้เห็นกล้องประแท้เพิ่นตักมาจน
ได้หน่อยแซ่บหน่อยได้หลายแซ่บหลาย
เอาเผ็ดแบบบ่เอาเรื่องนะแบบลาวๆบ่ใส่น้ำตาลนะแม่ค้าได้บ่
ได้
เออเฮ้ย
พ่อค้าแม่ค้าเอาอย่างเนี้ยน่ะพ่อค้าแม่ค้าไก่ทอดเดี๋ยวซิมกันแซ่บได้เลยสูตรเนี่ย
อืม
ไก่ทอดหาดใหญ่ได้เนี่ย
น่ะ
ทอดคนไปขายสารคามมาแวะ
ตำเองนักเลงพอ
ทานมากอะจะมา
อืมแก้ว
ทำเองนักเลงพอ
มาได้นะครับ
ผมนำเบิงแต่
ขี่เข้ามาได้นะครับผม ร้านคนบึงกาฬนะครับ FC FC
ฮะ
อืม
บอก
อืม
อืม
โอเคครับผม
ผมอิงลุงโจว่าถ่ายรูปคู่กันสามสี่เที่ยวแล้วก็เลยมาถ่ายตอนหลังๆนี้มาเล่นอยู่นี่ล่าสุดก็เลยบ่ไปถ่ายน้ำ
ล่าสุดนี่มา
เนี่ยอยู่ไอ้วัดไอ้เท่งเนี่ย
อืมฝนตก
แมน
ขี้ตมเต็มกิน
บ่เอาตอนแรกคือรีวิวก็เห็นเนี่ยแปลนเตือดๆอยู่
เปลี่ยนอยู่มาหน่อยหนึงแนวดินเหนียวเนาะ
อยู่วัดไอ้นายกขางเนาะแต่ว่าดินบ้านเขาเจ้างามอยู่คู่
แม่นดินเหนียวเนาะผู้ใดย่างก้อนนี่เว้ยเต็มจีนใครได้แต่ผู้ย่างหลังผู้ย่างออกหน้าเขาเจ็บแปลนให้แล้วเอาฝากครับผมเอาหันหน้ามาเลย
ครับ
นี่ถ่ายลงปกให้แก้ว